สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่งวิ่งวิ่งนะคะเอาพลังงานบวกให้ทุกคนแล้วนะคะ มาอีกแล้วสำหรับเซตนี้เป็นเซตสิบสองราศีของเดือนกรกฎเอ่อของเดือนกรกฎาคมนะคะ โอเค เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งอัดคลิปแรกของกรกฎไปก็อันนี้ก็มาดูพลังงานของสิงห์ต่อนะ ก็ถ้าใครที่มีความเกี่ยวข้องกับสิงห์หรือ ชาร์ตคุณเป็นลัคนาสิงห์ด้วย มีราศีเป็นสิงห์หรือแบบว่าเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์อะไรแบบนี้คือมาดูคลิปนี้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับชาวส่องด้วยมาส่องรับพลังงานบวกของชาวสิงห์ได้เช่นเดียวกัน พลังงานตรงนี้เป็นแรนดอมของหลายๆท่าน เปิดใจให้กว้างนะคะทุกคน แล้วก็ใครต้องการจะดูส่วนดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของใคร เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะคะ อ่ะ ก็ตอนนี้มีคนเพิ่งตื่นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนอัดคลิปแรกเนี่ยหลับหลับตลอดหลับสนิทนะคะ แต่ตอนนี้ก็ตื่นมาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้แบบมีการแบบ ตื่นมาแล้วก็ มีตดโชว์ด้วยนะ <laughs> น่ารักจังเลย หมั่นเคี้ยวจังเลย โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพลังงานของ energy ของราศีสิงห์ พลังงานวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พลังงานของราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ของชาวราศีสิงห์ มีคนกินนมนอนอยู่ด้วย พลังงานตรงนี้ของราศีสิงห์นะคะ มี new love a new person has the you romantic feelings นะคะ พลังงานตรงนี้มันจะมีบางคนที่เขาเรียกว่า ไพ่ในกอง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูไพ่ในกองก่อน reconciliation someone from your past is returning to your life พลังงานตรงนี้เป็น energy ของสิ่งบางคนที่ว่าคุณอยากได้การเริ่มต้นใหม่ๆ ซึ่งบางคนตรงนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆของบางท่านที่ยังมีการอยากได้การเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆ อืม มันมีบางคนตรงนี้ที่มีลักษณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงานของสิ่งบางท่านที่อยากได้อะไรบางอย่างที่เป็น energy แบบ new energy อะไรใหม่ๆ อะไรแบบนี้ ทีนี้พลังงานตรงนี้เป็นการที่ว่าบางคนอยากได้การเริ่มต้นใหม่ของพลังงานความรักนะคะ ของสิ่งตรงนี้ มาดูพลังงานตรงนี้สิว่าความรักความสัมพันธ์ ว้าว มีไพ่ตกมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์นะคะ อ่าฮะ โอเค อืม พลังงานมีไพ่ใหญ่ที่ค่อนข้างจะแบบ มีพลังงานไพ่ใหญ่ที่ค่อนข้างจะดีด้วยแหละ อืม พลังงานไพ่ใหญ่ที่ค่อนข้างดีเลย อ่า พลังงานใบแรกตรงนี้อ่ะ ไพ่ตรงนี้นะคะ พลังงานมีไพ่ใบแรก The Emperor ค่ะ The Emperor คือพลังงานของสิ่งที่เกี่ยวกับชาวเมษได้นะคะ ตรงนี้คุณอาจจะเป็นชาวสิงห์ที่แบบว่าดีลกับคนที่เป็นเมษหรือเกี่ยวข้องกับคนเป็นเมษหรือเป็นอดีตได้หรือว่าเป็นคนคุยได้ด้วยอะไรแบบนี้ แล้วแต่สถานการณ์ของความรักแต่ละท่านไม่เหมือนกัน นะคะ พลังงานเป็นแรนดอมไข่ไม่ได้เจาะที่ที่สถานะใดสถานะหนึ่งเท่านั้น ทีนี้พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่มีไพ่พลังงานที่ว่าบางคนตรงนี้เนี่ยคุณเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่มีรักแบบลักษณะที่ว่าต่างวัยหรือพวกที่แบบว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นตัวคุณที่เป็นสิ่งที่อยู่ในงานดีๆองค์กรดีๆหรือความมั่นคงงานที่เกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆหรือบางคนเป็นองค์กรที่เป็นต่างประเทศได้ด้วยหรือบางคนตรงนี้คุณอาจจะดีลกับใครลักษณะนี้ได้ที่เขามีชีวิตลักษณะแบบนั้น หรือเขาเรียกว่าเป็นชีวิตอะไรบางอย่างที่พลังงานตรงนี้เด่นๆในคลิปนี้เลยคือมันจะมีบางคนตรงนี้ที่แบบว่าพวกคุณ มีพลังงานของการงานหรือว่าอะไรบางอย่างที่ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความสำคัญหรือแบบเป็นงานอะไรบางอย่างที่แบบค่อนข้างที่จะดีอยู่ตรงนี้หรือบางคนนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นบางอย่างที่แบบเกี่ยวกับธุรกิจหรืออาจจะเป็นชาวสิงห์ดีลกับใครที่ทำลักษณะของธุรกิจหรือคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีอะไรแบบนี้อยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นรักที่แบบว่ามีความต่างวัยได้กับใครบางคนตรงนี้ด้วยนะรวมถึงชาวต่างชาติหรือคนในเครื่องแบบหรือว่าคนที่องค์กรดีๆทำงานดีๆหรือมีความประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรบางด้านอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็พลังงานตรงนี้นะคะมี energy นี้ The Wheel of Fortune ไพ่ดีมากเลยค่ะไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่ง The Emperor เป็นไพ่ใหญ่ที่ดีแล้วแล้วก็ตรงนี้มี The Wheel of Fortune ด้วยเป็นไพ่ใหญ่ที่ดีมากจังหวะของโชคชะตาดีๆกำลังหมุนเข้ามาให้กับชาวสิงห์ตรงนี้นะคะหมุนเข้ามาในสิ่งที่ดีหมุนเข้ามาในเรื่องดีๆจังหวะของ Destiny จังหวะของโชคลาภโชคชะตาที่ดีพลังงานนี้ใช้เวลานะไม่ได้ปุบปับนะไม่ได้เป็นอะไรที่ปุบปับเพราะไพ่มันเป็นไพ่ใหญ่ อย่างน้อยอะเวลาพวกนี้กินเวลาเป็นแบบหลายเดือนเป็นปีได้ค่ะไพ่ใหญ่ๆเหล่านี้แต่มันเป็นพลังงานที่ดีมากยิ่งใครมีบุญดีๆกรรมดีๆนะไพ่แบบนี้มันจะส่งผลในทางที่ดีมากๆในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของชีวิตท่านอื่นๆด้วยทีนี้ พลังงานตรงนี้นะคะมี energy ตรงที่ว่ามีไพ่พลังงานที่เป็น ไพ่เก้าเหรียญด้วย Nine of Pentacles ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยคือคนที่เขาเรียกว่า ชีวิตมีอิสระกับอะไรบางอย่างอยู่หรือเขาเรียกว่าถ้ามีความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ตรงนี้บางคนก็เขาเรียกความสัมพันธ์ของบางคนตรงนี้มันยังเป็นอีกในนึงที่แบบว่ามันยังมีอิสระอะไรบางอย่างในชีวิตหรือว่าการที่รู้สึกถึงการมีอิสระในในตัวเอง เป็นคนที่มีจุดยืนในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่สามารถสิ่งมีความเป็นผู้นำได้ด้วยด้วยอะไรบางอย่างด้วยปัจจัยบางอย่าง ผู้นำของแต่ละคนต่างกันนะคะ ไม่ได้มันจะเป็นว่าผู้นำที่นี้จะต้องเป็นแบบว่าอยู่ในหน้าที่การงานใหญ่โต แต่ว่ามันมีความลักษณะที่คุณเป็นแบบคนที่ เอ่อด้วยด้วยพื้นหรือด้วยนิสัยอะไรบางอย่างเนี่ยตรงนี้สิงห์เป็นเป็นคนที่สามารถมี energy ของการเป็น leadership ได้อยู่ตรงนี้ พลังงานวันนี้เป็น energy ของบางคนที่ว่าในเรื่องของ energy เกี่ยวกับการงานการเงินบางคนตรงนี้ถือว่าโอเคนะ คือแบบมันอาจจะแบบว่า อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดที่จะต้องแบบว่ารวยล้นฟ้าหรือฟู่ฟ้าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถือว่าโดยรวมเมื่อเทียบกับหลาย ๆ คน เมื่อเทียบกับหลาย ๆ คนไพ่แบบนี้ถือว่าเป็นไพ่เหรียญที่ดีค่ะ แล้วคุณมี Wheel of Fortune ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของความรักบางคนตรงนี้มันเป็นพลังงานที่อ่าคนคนโสดเนี่ย ก็คือเอ่อเป็นสิ่งคนโสดที่รออะไรบางอย่างที่เป็นการรอแบบ รอ energy ใหม่ๆ หรือรอสิ่งดีๆ หรือรอความรักที่เริ่มต้นดีๆ อะไรแบบนี้ในชีวิตรักนะคะสำหรับบางท่านงานตรงนี้มี energy Queen ถือดาบด้วย Queen of Swords พลังงานตรงนี้นะคะ สิงห์ ขอโทษนะทุกคนเอเดนเสียงแทรกเลย <laughs> คือพลังงานตรงนี้นะคะ แย่งแย่งกันคุยนะ แย่งแย่งกันคุย พลังงานตรงนี้นะคะ <laughs> Queen ถือดาบ Queen ถือดาบนะคะ เอเดนลูก Queen ถือดาบ <laughs> Queen ถือดาบนะคะ จะเป็นพลังงานที่เป็นชาวธาตุลมก็คือพวกเมถุนตุลกุมนะ อาจจะเป็นชาวสิงห์ตรงนี้ที่คุณดิวกับเมถุนตุลกุมด้วยกันเองอ่ะโทษ เป็นชาวชาวชาวสิงห์ที่คุณดิวกับเมถุนตุลกุมที่เป็นชาวธาตุลม ได้อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มันจะมีบางคนที่ว่าเขาเรียกว่าสิงห์บางท่านตรงนี้น่ะ ถ้าเป็นพวกความรักอะไรบางอย่างที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคอ่ะ มันเป็นพลังงานของการบล็อกได้ด้วยนะ บางคนตรงนี้มีพลังงานของการบล็อกอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะสำหรับสิงห์บางท่านตรงนี้ อืม อาจจะเป็นอดีตก็ได้ที่ผ่านมานะคะ อืม อาจจะเป็นอดีตมาได้ที่ผ่านมาด้วยอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่มี Knight of Pentacles เนี่ยไพ่ไพ่ดีตรงที่ว่ามีอัศวินถือเหรียญด้วย นี่ถือว่าดีมากเลยนะ ใครจะบอกว่าบางคนตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าจริงๆแล้วคุณมีความรักที่โอเคกับใครบางคนอยู่แล้วอะค่ะ เออ แต่ว่ามันก็จะเป็นบางคนที่แบบว่า ตอนนี้คือบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีใครที่รู้สึกว่ามั่นคงได้อยู่ตรงนี้แหละ สิ่งบางคนจะมีพลังงานความรักที่เกี่ยวเกี่ยวกับใครบางคนที่รู้สึกว่ามั่นคงได้ หรือรู้สึกเติมเต็มได้ หรือว่ารู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกับเป็น energy ของการที่ว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี หรือเป็นคนที่รู้สึกว่าไว้ใจ หรือ เป็นคนที่สามารถที่จะ support อะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะ เออ ไพ่พลังงานถือว่าเป็น energy ที่ดี อยู่ตรงนี้ในเซตในเซตตรงนี้ด้วยนะ ทีนี้พลังงานตรงนี้นะคะ ต่อมามี energy เอ่อ แปดเหรียญอ่า Eight of Pentacles พลังงานตรงนี้คือเป็นสิ่งบางคนที่ดีลกันกับธาตุดินได้ด้วยนะ เพราะอะไรมันมีไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งของของธาตุดินขึ้นด้วยค่ะ งานตรงนี้เป็น energy แปดถืออ่า แปด แปดเหรียญ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความตั้งใจหรือมุ่งมั่นกับอะไรแบบนี้ ชาวสิงห์เป็นคนที่จริงจัง คือแบบว่าถ้าจะจริงจังหรือมุ่งมั่นกับอะไรนี่คือก็ก็เป็นคนที่แบบว่าสุด แล้วก็จะบอกว่าถ้าเป็นคนที่รัก หรือว่าโฟกัสใครมากๆ ก็คือจะสุดมากเหมือนกัน อืม สุดมาก แล้วก็พลังงานวันนี้เป็น energy ของความที่ว่าคนบางคนยังโฟกัสกับใครบางคนอยู่มากๆด้วย แล้วก็สำหรับสิงห์บางคนตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของพลังงานที่เกี่ยวกับว่าอาจจะเป็นด้านอื่น หรือว่าเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ด้านอื่นเนี่ย พลังงานนี้ต้องเป็นพลังงานของคนที่ว่าสิงห์จะต้องเป็นคนที่ขยันนะคะ ถึงจะดี อืม ตรงเนี้ยเป็นเป็นคนขยันต้องเป็นอะไรแบบนี้มันถึงจะแบบว่าต่อยอดแล้วแบบทำให้คุณเป็นคนเก่ง หรือว่าส่งไปในทางที่ว่าชีวิตสนับสนุนส่งผลไปในทางที่ดีได้ เพราะไพ่อิทธิพลมันมีพลังงานที่เป็นแปดเหรียญเก้าเหรียญ ไพ่เหรียญขึ้นมาดีมาก แล้วก็ไพ่มี Wheel of Fortune ด้วย และมี The Emperor ด้วยเนี่ย พลังงานดีนะ บอกเลยอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็พลังงานตรงนี้นะคะ มี Hermit ด้วยเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีลกับชาวกันได้ ชาวธาตุดิน ชาวกัน แล้วพลังงานตรงนี้มันจะเป็นพวกแบบว่า เป็นสิ่งบางคนที่จะต้องเหมือนแบบว่าใช้เวลาในการศึกษาตัวเอง ใช้เวลาในการค้นหาตัวเอง ค้นพบตัวเอง หรือบางคนอะไพ่พวกนี้ไปในถึงระดับของจิต ไปในระดับระดับของพวกแบบว่า เข้าใจในความต้องการหรือรู้สึกถึง sense หรือพลังงานบางอย่างที่เกี่ยวกับ spiritual ต่างๆ เพราะไพ่เนี่ยมันเป็นพลังงานของเอ่อ spiritual teacher อะค่ะ มันเป็นพลังงานลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็พลังงานต่อมาเนี่ย มันมีไพ่ลักษณะนี้ด้วยก็คือ ไพ่เนี่ยมันมีไพ่ลักษณะที่ว่า นักเวทมา นักเวทมาบอกทุกคนว่า ไพ่ตรงนี้นะคะ มี energy ของดาบแบบนี้ด้วย สิบดาบปักพรุนเลย ซึ่งจะบอกว่ามันจะเป็นสิ่งบางคนที่แบบว่าเจอรักมาแบบพรุนพรุน รัวรัว หรือรู้สึกถึงความรักที่แบบว่ามันเลยทำให้สิ่งบางคนตรงนี้ต้องการ new ไง new love new energy หรือต้องการสิ่งอะไรบางใหม่ๆ มันจะมีพลังงานบางคนตรงนี้ที่รู้สึกแบบนั้นเพราะอะไร มันเป็นหมายถึงกับความรักที่แบบเกี่ยวข้องหรือเจอมา มันค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าพรุนหรือว่าแบบชึกอยู่ในหัวใจกับกับใครบางคนตรงนี้นะคะ เออ มันเลยทำให้บางคนตรงนี้มีความแบบว่า มีความบล็อกได้ มีความนิ่ง มีความเงียบ มีความแบบ alone ได้สำหรับบางท่านตรงนี้ แล้วก็พลังงานนี้มี The Chariot ด้วย ไพ่ของคุณมี Chariot กับ The Emperor เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งบางคนที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นชาวสิงห์ที่ดีลกับต่างชาติต่างภาษาได้หรือเป็นคนที่แบบว่าถ้าเขาเป็นคนไทย ถ้าดีลถ้าสิงห์ดีลกับคนที่เป็นคนไทย เขาอาจจะแบบว่าทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาได้ หรือบางคนเป็นลักษณะ overseas ได้ บางคนเป็นคนในเครื่องแบบ หรือคนที่อยู่ในองค์กรที่แบบมีความมั่นคง หรือองค์กรใหญ่องค์กรต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นคนที่สิงห์ดีลกับกรกฎได้ค่ะ เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎได้อยู่ตรงนี้ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีพลังงานนี้ด้วยอ่ะสิบเหรียญ ไพ่ดีมากเลยไพ่เหรียญในวันนี้ของสิงห์ดีมากแปด เก้า สิบเหรียญใครจะบอกว่ามันเป็นอิทธิพลแนวโน้มที่ดีมากในเรื่องของความการเงินเพราะอะไรไพ่เหรียญเป็นตัวแทนลักษณะแบบนั้น
และรัก
wealthy money financial ทุกอย่างรวมถึงความมั่นคง secure ต่างๆนะคะมันเป็นพลังงานในลักษณะนี้แฝงเพราะไพ่เหรียญของคุณมาเหรียญใหญ่แบบเหรียญเยอะแปด เก้า สิบเหรียญโดยเฉพาะสิบเหรียญเลยเป็นไพ่ลักษณะที่ว่ามันจะเป็นสิ่งบางคนที่อยากมีความมั่นคงหรือครอบครัวกับใครบางคนตรงนี้นั่นแหละอืม มันมีพลังงานนี้แฝง อยู่ในไพ่ลักษณะเหรียญพวกนี้นะทีนี้มาดูพลังงานตรงนี้นะคะว่า energy ในกองไพ่ของคุณเนี่ยมีพลังงานที่เป็นไพ่สิงห์ของตัวเองด้วยนะ เนี่ยไพ่นี้ Strength เนี่ยนะคะมีไพ่สิงห์ของตัวเองด้วยอะทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของข้อความกันสิว่า ข้อความ ของข้อความความรักตรงเนี้ยมีพลังงานอะไรถึงชาวสิงห์ในคลิปนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวมามีเอาอันนี้คั่นก่อนลูก โอ้ป้อนนมตัวเองเก่งจังเลย มีการป้อนนมตัวเองด้วยนะเก่งจริงๆ เก่งจังเลยคนอะไรเนี่ยฮะ <laughs> ป้อนนมตัวเองนะคะอ่ะทีนี้มามาดูพลังงานข้อความกันนะว่า ข้อความของชาวสิงห์ตรงเนี้ย มีพลังงานอะไรบ้าง ข้อความคนรักของชาวสิงห์มีข้อความอะไรถึงคุณบ้างนะคะข้อความคนรักของชาวสิงห์พลังงานอะไรถึงคุณบ้าง อืมอืม Oh my god I can't stop spying on you มันคือสิ่งที่อะ ถ้าเป็นพลังงานสะท้อนมันจะเป็นพลังงานที่แบบแปลอีกในหนึ่งได้ด้วยก็คือว่าสิ่งตรงนี้เป็นการที่คุณอะ อยากรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับใครบางคนมากๆที่อยู่ในใจคุณหรืออยู่ในความคิดคุณในการดูคลิปนี้คุณอยากรู้คุณอยากส่องคุณอยากเห็นคุณอยากเช็คอะไรแบบนี้ด้วยรวมถึงใครบางคนตรงนี้อาจจะมีใครที่แบบส่องหรืออยากรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณนะคะสิงห์นะคะพลังงานมันเป็น vice versa กลับกันได้ มันจะมีพลังงานของการที่แบบเป็นคนที่ เฮ้ยแบบหยุดไม่ได้เลยที่อยากจะรู้อยากจะส่องอยากจะเห็นอะไรแบบนี้อยากจะเช็คว่าเป็นยังไงคุยกับใครทำอะไรเกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอยู่ตรงนี้นะคะพลังงานตรงนี้นะคะมี energy นี้ด้วยอ่ะดูดิ I wanna marry your ass ไพ่ของคุณมันมีไพ่พลังงานพวก energy แบบสิบเหรียญไพ่เหรียญในทางที่ดีฉะนั้นมันจะมีพลังงานที่แบบว่าบางคนตรงนี้อยากมีการแต่งงานค่ะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอยากมีการแต่งงานเป็นสิ่งที่อยากมีความรักที่มั่นคงเป็นสิ่งที่อยากมีความรักที่แบบดีๆหรือเป็นการที่อยากเป็นครอบครัวกับใครตรงนี้สำหรับสิ่งบางท่านตรงนี้นะคะ โอเค เอาพลังงานบวกมาให้เรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันหวังว่าทุกคนจะได้พลังงานดีๆไป เพราะว่าจริงๆแล้วถือว่าเป็นพลังงานที่มี energy ที่ดี ไพ่ที่ไข่ชอบที่สุดเลยก็คือพวกไพ่ The Emperor กับไพ่โดยเฉพาะไพ่นี้เลยค่ะ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตานำพาในสิ่งที่ดีเข้ามาให้ให้กับคุณรวมถึงเป็นสิ่งที่ว่าโชคชะตานำพาสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามนะ มาติดตามกันเยอะๆนะคะ ทุกคนมาติดตามกันเยอะๆมากดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด subscribe กดกระดิ่งอะไรแบบนี้ให้ไข่ด้วย แล้วก็เอ่อถ้าใครต้องการจะดูดวงส่วนตัว ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนและติดตามอยู่เสมอ รวมถึงคนที่คอมเมนต์อยู่ให้เรื่อยๆเลย ขอบคุณมากๆ ใครมาตามอ่านตลอดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆนะคะ รอติดตามคลิปหน้านะคะ คลิปที่หลังๆจากนี้ก็อ่ะรอติดตามใจเย็นนะคะกำลังทยอยลงมาให้นะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเดนบ๊ายบาย